สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก 9:52 นาทีที่ผ่านมา พร้อมกับสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งภูฏาน พระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินมาแล้วนะครับ
ค่ะ
มาด้วยพระองค์เองเลย ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
กษัตริย์จิกมี่และพระราชินี พระองค์ท่านเสด็จพระดำเนิน มา วางพวงมาลาถวายราชสักการะพระโกศพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อจากนั้น นี่ฮะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ภาพหนึ่ง
ค่ะ
ต่อจากนั้น ทั้งสองพระองค์ดำเนินไปอาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดถวายความอาลัย ทั้งนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกและสมเด็จพระราชินี ยังจะเสด็จพระดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ในช่วงค่ำวันนี้ด้วยณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท